ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับ ถึงผมจะเป็นเด็กที่แบบว่าซิ่วมา ทุกคนแบบว่าพร้อมช่วยเหลือกันหมดครับ เป็นคอร์สที่ได้ความรู้ได้สาระเต็มที่เต็มเหนียวมากเลยครับ ถ้าเราทำไม่ดีเราก็แค่ปรับปรุงให้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับ จริงๆก็รู้สึกมั่นใจอยู่นะครับในวิชาการต่างๆพี่อันผมก็รู้สึกว่าพี่อันเนี่ยสอนสอนดีสอนสนุกอยู่แล้วครับ ในส่วนพี่เทนก็พี่เทนถึงแม้เขาจะแบบว่าปล่อย late หน่อยครับ คือก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบพี่เทนเขาค่อยๆสอนค่อยๆอธิบาย ให้น้องเก็บครบทุกทุกบท พี่หวานก็จะไม่เหมือนปีที่แล้วคือพี่หวานเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าคอยปรับปรุงเราทางด้านของจิตใจมากกว่า เป็นแบบ feedback ต่างๆ สภาพจิตใจให้ดีขึ้น เพราะว่าแบบเวลาไปสอบอย่างผมตอนไปสอบผมก็กดดันตัวเองเกินเพราะผมอยากทำให้ได้ดีเพราะแบบไปกังวลหลายอย่างแทนที่จะทำให้เต็มที่
รอบนี้เรามีพร้อมแล้วเนาะทางวิชาการจิตใจและร่างกายพร้อมไหมคะ
ครับผม ก็พร้อมครับ เราลองทำให้เต็มที่ก่อน เราจะได้ไม่รู้สึกเสียใจอะไรครับว่าเราทำเต็มที่แล้ว
ถูกต้อง
ครับ
เก่งมากค่ะ